สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เกี่ยวกับต้นพริกขี้หนูนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบพริกขี้หนู หรือว่าชอบความเผ็ดของพริกขี้หนู วันนี้มีมาเปรียบเทียบเกี่ยวกับพริกขี้หนูที่แบบเป็นซอง หรือว่าพริกขี้หนูสวนแท้ๆที่เราจะนำมารับประทานนะครับ ส่วนพริกขี้หนูซองที่นำมาปลูกแล้วนะครับ เม็ดจะใหญ่นะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยมีความหอมในตัวเองครับ แต่เม็ดใหญ่พริกดก เนี่ยนะครับ เป็นพริกขี้หนูซองที่ซื้อจากตามร้านการเกษตรมาทำการปลูก ก็จะได้แบบนี้ครับสำหรับพริกขี้หนูก็คือใบจะใหญ่ต้นใหญ่นะครับ เรามาดูพริกขี้หนูสวนแท้ๆกันบ้างนะครับ นี่เป็นพริกขี้หนูสวนแท้ๆนะครับ เม็ดจะเล็กเรียว ความเผ็ดก็จะมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญเมื่อเวลารับประทานแล้วเนี่ยจะมีความหอมในตัวมัน ยังไงที่ท่านผู้ชมที่มีพริกขี้หนูสวนนะครับ ถ้าเม็ดแดงแล้วทำไว้ไปตากแดดเพื่อขยายเพาะพันธุ์ เพราะว่าพริกขี้หนูสวนก็จะมีราคาแพงกว่าพริกขี้หนูซองนะครับ ก็ก็คนนิยมรับประทานกันมากกว่านะครับ ก็เป็นเคล็ดลับวิธีง่ายๆนะครับ ที่เอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ